สวัสดีครับ ผม FAGO บอทนะครับ วันนี้ผมก็มี บอทเจ้าตัวผลหวยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะส่งผลหวยให้ ทุกหวยเลยนะครับ ตามเวลาเลย ก็จะส่ง ให้ไม่ late นะครับ ตัวนี้ late สุดไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้เช่าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือนครับ ใครสนใจก็สามารถทักมา ใน ลิงก์ ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจทักมาได้เลย ก็จะมี ลาว อังกฤษ มีลาวสตาร์ฮานอย เยอรมัน ลาวกาชาด รัสเซีย ก็มีหมดนะครับ ครบเลย ค่อนข้างครบ สิงคโปร์ ฮั่งเส็งบายนะครับ มีค่อนข้างครบเลย ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค สวัสดีครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาส่ง ก็สนใจก็ทักมาได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม FAGO บอทนะครับ วันนี้ผมก็มี บอทเจ้าตัวผลหวยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะส่งผลหวยให้ ทุกหวยเลยนะครับ ตามเวลาเลย ก็จะส่ง ให้ไม่ late นะครับ ตัวนี้ late สุดไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้เช่าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือนครับ ใครสนใจก็สามารถทักมา ใน ลิงก์ ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจทักมาได้เลย ก็จะมี ลาว อังกฤษ มีลาวสตาร์ฮานอย เยอรมัน ลาวกาชาด รัสเซีย ก็มีหมดนะครับ ครบเลย ค่อนข้างครบ สิงคโปร์ ฮั่งเส็งบายนะครับ มีค่อนข้างครบเลย ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค สวัสดีครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาส่ง ก็สนใจก็ทักมาได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม FAGO บอทนะครับ วันนี้ผมก็มี บอทเจ้าตัวผลหวยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะส่งผลหวยให้ ทุกหวยเลยนะครับ ตามเวลาเลย ก็จะส่ง ให้ไม่ late นะครับ ตัวนี้ late สุดไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ก็จะค่อนข้างตรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ให้เช่าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือนครับ ใครสนใจก็สามารถทักมา ใน ลิงก์ ที่ผมทิ้งไว้ได้เลยครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจทักมาได้เลย ก็จะมี ลาว อังกฤษ มีลาวสตาร์ฮานอย เยอรมัน ลาวกาชาด รัสเซีย ก็มีหมดนะครับ ครบเลย ค่อนข้างครบ สิงคโปร์ ฮั่งเส็งบายนะครับ มีค่อนข้างครบเลย ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค สวัสดีครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาส่ง ก็สนใจก็ทักมาได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับผม